พูดถึงเกาะกูด ที่เหมือนจะมีการเจรจากรณีพิพาท ระหว่างไทยกับกัมพูชา แล้วก็มีข้อสังเกตจากนักวิชาการนักการเมืองว่า เกาะกูดอาจเป็นเป้าลวง แต่ไทยอาจจะเสียดินแดนทางทะเล ทางน่านน้ำไทย ทางพรรคเพื่อไทย คนใหญ่ก็ได้ออกมาว่าดินแดนเขตแดนไม่สำคัญ สำคัญ มาเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์กันดีกว่า ผมก็ถามว่าถ้ามันเป็นของไทยอยู่แล้วเราจะไปแบ่งผลประโยชน์ให้กับต่างชาติทำไม เราเอาผลประโยชน์ของเราเต็มร้อยไม่ดีกว่าเหรอ หรือถ้าหมายถึงการ ทำธุรกิจ โดยให้ ต่างชาติ อย่างเขมร มาลงทุน ขุดเจาะน้ำมันอะไรพวกนี้ มันจำเป็นแล้วหรือ <laughs> แล้วแน่หรือว่า ความสามารถของเขมรนั้น จะสูงกว่าชาติอื่น ผ่านเรื่องราวผ่านการประชุมผ่านการประมูลผ่านการวิเคราะห์หรือยัง คนไทยหลายคนเป็นห่วงอย่างมากกลัวจะเป็นอะไรที่คล้ายๆเขาพระวิหารอีก ซึ่งมันอาจจะหนักกว่าเขาพระวิหาร ถ้าพูดถึงการเจรจาทำไมต้องเจรจา ถ้าสมมติว่าประเทศ ที่มีขนาดใหญ่กว่าเป็นเจ้าของเกาะนั้นพื้นที่นั้น เขาก็จะเมินเฉยเพิกเฉยต่อเรื่องการยื่นเรื่องกรณีพิพาทยื่นเรื่องที่จะขอเจรจาเขาเพิกเฉยต่อการเจรจากับประเทศที่ ด้อยกว่าหรือเล็กกว่า หรือประเทศที่ไม่มีข้อต่อรองตกลงอะไรกัน แล้วทำไมคนไทยจะต้องไปเจรจารัฐบาลไทยต้องไปเจรจา ถ้าเป็นญี่ปุ่นจีนอเมริกาเขาคงเพิกเฉยเรื่องกรณีพิพาทดินแดนกับ เขมร เพราะเป็นประเทศที่เล็กกว่าแล้วก็ไม่มีอำนาจอะไรที่จะมาต่อรอง แล้วทำไมรัฐบาลไทยถามอีกครั้งทำไมรัฐบาลไทยจะต้องไปเจรจากรณีพิพาท ถ้ามันไม่มีเรื่องผลประโยชน์ ส่วนตัวส่วนพรรค หรือผลประโยชน์ของใคร ใครจะได้อะไร หรือใครตอบแทนบุญคุณใคร คงไม่ต้องไปเจรจาหรอกใช่ไหมครับ ประเทศไทยเราก็ไม่ใช่ประเทศเล็กๆถ้าถือศักดิ์ศรีเราก็ถือว่าเรามีความยิ่งใหญ่มีความเป็นใหญ่มากกว่าเขมรทำไมเราจะต้องไป ยอม ยกเอากรณีพิพาทมาพิจารณามา มาเจรจากัน มันต้องมีผลประโยชน์ของใคร ของกลุ่มใดของพรรคใดนี่แหละ ซึ่งคิดไปได้ว่าอาจจะเป็นพรรคเพื่อไทยนี่แหละ ใช่ไหมครับ เพราะเป็นตัวตั้งตัวตี คนอื่นเขาไม่เห็นมีอะไร อาจจะได้ประโยชน์อะไร หรือกำลังระแวงว่าตนเองจะอยู่ได้ไม่นาน ก็เลยรีบทำอะไรสักหน่อยเพื่อจะได้อะไรมาแบ่งกันกิน ถ้าประโยชน์ของประเทศชาติ ผมว่าไอ้พรรคนี้มันไม่ทำหรอก พรรคนี้มันทำอะไรก็เพื่อตัวเองนั่นแหละ เพื่อปากเพื่อท้องเพื่อพุงของมันเอง ถ้าเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติจริงๆพรรคนี้ไม่ทำหรอกครับ <laughs> ยิ่งมีกระแสขัดขวางมากมาย กระแสต่อต้านมากมาย แบบนี้ด้วย หรือว่าทักษิณนะครับ หรือดิไอเหลี่ยม อย่างที่ผมเคยบอก ดิไอคอนขายตรง ส่วนดิไอเหลี่ยมขายแผ่นดิน ซึ่งอาจจะเป็นแผ่นดินที่เป็นน่านน้ำด้วย คนอื่นอาจจะทำแชร์ลูกโซ่ แต่ดิไอเหลี่ยมหรือนายทักษิณอาจจะเป็นแชร์ลูกสาว แชร์ให้ลูกสาว แชร์ให้ญาติพี่น้อง แชร์ให้สมัครพรรคพวกก๊วนการเมืองได้กินได้อิ่มกัน โดยการโกงการทำทุจริต เพราะอุตส่าห์ตั้งพรรคมาแล้วโอกาสได้มีขนาดนี้ แต่ดูท่าความชั่วหรือคดีที่ตัวเองทำชักจะเริ่มทำให้ตัวเองกับพรรคจะพากันไปไม่รอด ก็เลยต้องรีบทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ได้แชร์กัน แชร์อาหารให้กันกิน แล้วก็ต้องรีบให้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างให้กับประเทศที่ตนเองอาจจะต้องพึ่งเวลาที่จะหนีออกช่องหมาลอด ถามว่าแล้วใครจะช่วยชาติกันล่ะ ถ้าในกรณีพวกนี้ทำชั่วๆแบบนี้ เรื่องราวที่ผ่านมามันก็ตัดสินกันหรือเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาเรื่องของการตัดสิน ใครถูกใครผิด การลงโทษใครต่อใคร จัดการคนชั่วๆ หรือช่วยชาตินี่ก็คือเรื่องกระทรวงยุติธรรม หรือกระบวนการยุติธรรม กระบวนการตุลาการ หรือทหาร เท่าที่เหตุการณ์เคยผ่านมา แต่ผมว่ามันก็เริ่มต้น คนที่ช่วยชาติจริงๆเริ่มต้นการช่วยชาติครั้งใหญ่ๆที่ผ่านมาก็คือประชาชน ประชาชนไม่ใช่ผู้ตัดสิน แต่ประชาชนเป็นผู้ที่เริ่ม เริ่มคัดค้านต่อต้านขับไล่ จนมีแรงกำลังจนทำให้อะไรต่อมิอะไรมันเกิดขึ้น จะบอกประชาชนไม่เกี่ยว เพราะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น การตัดสินเด็ดขาดก็มาจากตุลาการหรือทหารก็ไม่ใช่ เพราะว่า ผม ถือว่าประชาชนนั้นมีส่วนสำคัญ เพราะเป็นผู้เริ่มแรก ผมว่ามันก็มีผลที่ทำให้เกิดการตัดสิน คนผิด หรือการยึดอำนาจ คนผิดของทหาร ก็น่าจะมาจากประชาชนด้วย ที่เป็นแรงต่อต้าน แล้วก็เป็นแรง เป็นกำลังป้องกัน ให้ผู้ที่จะจัดการคนชั่ว ซึ่งก็อีกครั้งหนึ่งผมว่างวดนี้ทักษิณ ถ้ายังขืนทำอะไรต่อไป ในขณะที่คดีความก็มากมายและยังทำเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดิน ของชาติแบบนี้ โอกาสที่จะโดนตัดสินว่าผิด หรือโอกาสที่ ทหารจะยึดอำนาจ เพราะผมเชื่อว่าทหารไม่ยอมแน่นอน ทหารที่มีจอมทัพไทยเป็น พระมหากษัตริย์ เป็นกษัตริย์รัชกาลที่10ผมว่าไม่ยอมแน่นอน ทักษิณงวดนี้อาจจะไม่แค่โดนยึดอำนาจ หรือโดนลงโทษทางการเมือง จนต้องหนีอย่างเดียว หรืออาจจะหนีไม่รอด ต้องติดคุก แต่ผมกำลังคิดไปว่า อาจจะถึงขั้น เสียชีวิตก็เป็นได้นะ เจริญธรรมครับ